อย่างแรกเลยนะครับ ก็ต้องกดไปที่แอปไฟล์ครับ แล้วก็หาไฟล์ของฟอนต์ที่เราต้องการจะลงในเครื่องนะครับ กดไปสักโฟลเดอร์หนึ่ง แล้วก็กดที่ตัวไฟล์ครับ แล้วก็กดมุมบนขวาที่เป็นลูกศรนะครับ แล้วก็หาคำว่า copy to Anyfont ครับ แต่ถ้าใครหาไม่เจอก็กดที่ more ครับ น่ะมันก็จะอยู่ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครหาไม่เจอนะ แล้วก็ต่อเลย กด copy to Anyfont ครับ ปึ๊ดมก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มา แต่ถ้าหากว่าใครไม่ขึ้น ก็เข้าไปที่ตัวแอปได้ครับ นี่ขึ้นเหมือนกันเลยนะครับ โอเค กดไปที่ฟอนต์ที่ต้องการจะลงครับ กดปุ่มตรงกลางเลยครับ นี่ กดคำว่า allow นะครับ ตัวเลือกด้านขวานะครับ allow แล้วก็ต้องไปที่แอปตั้งค่าครับ หรือว่า setting ตรงนี้ครับ นี่ เราก็จะมีคำว่า profile download ด้านซ้ายครับ เห็นไหม ด้านซ้ายบนๆนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ กดเข้าไป กด install ครับ แล้วก็ให้ใส่รหัสผ่านครั้งเดียวครับ ใส่รหัสผ่านไปครับ กด next แล้วก็กด install 2 รอบ แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว จะเป็นการลงไฟล์ที่ตัวเครื่องนะครับ เป็นการลงตัวเครื่องเลยนะครับ แล้วก็ จะอยู่เกือบทุกแอปเลยนะครับ อย่างเช่นแอปนี้ Sketchbook นะครับ โอเค แล้วก็พวกแอป Word อะไรเงี้ยครับ ก็อยู่เหมือนกันนะครับ เป็นคำอื่น อย่างเช่นคำว่า Mother แปลว่าแม่นะครับ โอเค นี่นะครับ font อยู่แล้วนะที่เราลงเนี่ยเมื่อกี้ นี่ครับ นี่ อันนี้คือฟอนต์ที่เราลงเมื่อกี้นะครับ ทุกอันเลยนะ นี่ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าไม่เข้าใจสามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
Suddenly you're nowhere to be found. I turn around and everything has changed. Looking for a way to work it out. I'm trying to find some peace to navigate. The oak tree where I met you and the writing on the statue. I still remember every word you said. I'm not a soldier, but I'm fighting. Can you hear me through the silence? I won't give up, 'cause there will be a day we'll meet again. We'll meet again.